สวัสดีครับผมวันนี้วันที่สอง เจอมิ้มไม่น่าจะน่าจะอ่อนนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดมดูก่อนแต่หัวน้ำมันยังอุ้มอยู่ เนี่ยครับ ลองดูหัวน้ำดีเช็คน้ำด้วย โซนนี้ วันที่สองกุมภาหกห้าครับ เช็คน้ำด้วย ลองตักดู น้ำดีเลยครับ แต่ไม่เต็มยังไม่เต็มดียังอ่อนอยู่ แต่น้ำสวยเลย โอ้โหน้ำดีเลยครับโซนนี้ บอกเลยว่าสวย เขย่าครับผม ได้เลย สวยๆแจ่มๆครับ ครับผม แจ่มเลย น้ำดีครับเต็มเปียบเลยแต่ยังไม่ปิดตาเพราะยังอ่อน ถือว่าใช้ได้เลยครับเช็คน้ำโซนนี้ โอเคครับ น้ำสวยมาก ดูย้อนแสงไปหน่อยนี่ครับสวย โอเคครับขอบคุณครับ ครับผมวันนี้วันที่สองกุมภาหกห้า เจอมิ้มเนี่ยรังงามเลยปิดหัวน้ำไม่มิดเลยครับ ปิดหัวน้ำไม่มิดเลยเห็นไหม สุดยอด โอเคครับทำครบจุดครับผม ผึ้งหาไม่มีไม่เจอตัวหามิ้ม ต่อเลยครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมที่ติดตามครับผม โอ้โหหัวน้ำสวยเลยครับ โอ้โหหัวน้ำสวยเลยครับ หัวน้ำอย่างแจ่มเลย ตาแจ่มเลยครับ สวยครับผม สวยงามสวยงาม ขอบคุณครับ ตัดครับผม โอ้โหสวยงามครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับผม สวยงามครับผม หัวน้ำสวยแจ่ม โอเคครับ ครับผม สวยงามเลยรังที่สามของวันนี้รังที่สองไม่ได้ถ่ายครับรังที่สองขึ้นเอายากมาก เครือเยอะก็เลยไม่ถ่าย กลัวโทรศัพท์ร่วง โอเคครับ แล้วก็เจออีกรังหนึ่งครับผม ไปต่อกันเลยอีกรังหนึ่ง นี่ครับ อยู่ตรงนี้เอง โอเคครับเดี๋ยวผมขอเก็บมิ้มก่อนเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับผม ขอบคุณครับ เนี่ยครับผมหัวน้ำอูมากเลย รังไม่ค่อยโตหรอกแต่หัวน้ำอูม เห็นไหม แต่จะขึ้นไปเอายังไงนี่สิดูสิ โอเคครับคอยลองดูขึ้นได้ไหม โอ้โหโอเคครับ ดูหัวน้ำสิเอาลงมาละ อู้มากเลยรังเล็กๆเลยหัวน้ำ สุดยอด ดูหัวน้ำ น่าจะเป็นมิ้มตัวผู้ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ครับผม เจออีกแล้วครับผมหนึ่งรัง ถ่ายมือเดียวไม่ได้ซูมนะครับ หัวน้ำน่าจะดีอยู่เหมือนกัน เพราะโซนเนี้ย หัวน้ำเต็มทุกรัง โอเคครับ จุดครบแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวเอาลงไปข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่สูง ดูครับ ดูวิวครับ ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่หรอก แต่ก็ขึ้นข้างบน ที่ตั้งกล้องไม่มี ที่หนีบกล้องไม่มี โอเคครับ ครับผม อีกรังเอาลงมาแล้ว สวยๆเลย โอ้โซนนี้น้ำเต็มทุกรังครับ อยู่ที่ว่าจะเล็กจะใหญ่ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ตามที่รับชมครับผม